แต่ละมื้อแต่ละวันของพลายหงส์ทองช้างป่าตัวตึง ไม่ได้เจอกันตอนกลางคืน พอเช้ามาหงก็ตามมาดูพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ว่าเป็นยังไงบ้าง นอนตรงไหนหลับสบายไหม หงเป็นห่วงกลัวพี่ๆจะเหงาเลยมาหาให้ว้าวุ่นแต่เช้า ไหนๆก็มาหาทักทายกันแล้ว หงขอลงไปเล่นน้ำในสระให้เย็นชื่นใจก่อนไปนะคะ เรื่องเล่าน่ารักชวนหัวจะปวดของพี่ๆเจ้าหน้าที่กับพลายหงส์ทองช้างป่าหลุด QC ขอขอบคุณทุกๆการดูแลที่ทำให้เรายิ้มได้ จากอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวาย และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ดูแล และขอบคุณกลุ่มเซฟคนเซฟช้างด้วยค่ะ
ไปไหนแต่เช้าหง หืม ไหนแต่เช้าเนี่ย หืม ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไม่ต้อง ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ยไปไหน ไปดูอ่ะไปดูไปดูไปดู ไปดูนี่เขาทำอะไรกัน
โอ้นี่ไอ้ผู้
ไปดูไปดูทำอะไรกัน
กินละมึง
เร็ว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 มามามา มาเร็ว มา มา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 แต่เช้าเลยเร็ว มาวุ่นไปหมด มา มาเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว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  มา มามามา
ไป
เร็ว มาเร็วเร็วแต่เช้าเลยเขาบ้านช่องจะกลับบ้านไปพักผ่อนบางยังมาอีก มาไปป่าไปเร็วเร็วเข้า เร็วเร็วเข้า เร็วเร็วเข้า ไปนอนเยอะเยอะยักยักยึกยึกยักยักอยู่นั่นแหละ ไป ไปหาทำไมจานอ่ะ ไปนอนได้แล้ว
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยเราบอกเลยแต่เข้ากูบอก
ไป ไปตามจาไปจาจาเรียกไปแล้ว
มานี่เร็ว มานี่ มานี่มา
เร็วๆเข้า
มานี่ มานี่ มานี่เร็ว หนามหนามทิ่มนะมึงบอกให้มึง
ไปไป
นี่มาเร็ว มาเร็วนี่
ไปเร็วเข้า
มาเร็วมาเร็ว
แต่เช้าวุ่นไปหมด
มานี่เร็ว มา มานี่มาเร็ว
ตายแต่เช้าเลยครับ
มาเร็ว
แบบจริงๆเมื่อคืนไม่ออกมา เมื่อคืนไม่ออก กินได้ ทั้งคืน เช้ามีแรงออกมา
มันขี้หน้าบ้านป้าแล้ว
ป่วน ดีเหลือเกินแอบไปดูสิ ไปไปไป
มาเลยมา มาทางนี้มาทางนี้
ไปเลย ต้องมาแล้ว
ลงไปเลย
โอ้ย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 
มาแล้ว
โอ้ย มาทำไม
เอ้า
มาทำไมเนี่ย โอ้ย ลงน้ำเร็วลงน้ำลงน้ำเลยลงเลย
ไปคุณบอกให้ลงเล่นน้ำได้อนุญาตแล้วไป ไป คุณบอกอนุญาตแล้วลงไปเลย
แต่เช้าเลยอ่ะเร็ว มาเล่นน้ำไป ไป ไป
ไปคุณบอกลงเล่นน้ำแล้วอนุญาตแล้วไปเลยลงไปเลย
เอายุบเอายุบเอาสิ
หายแล้วก้าวขาไม่ได้
เอาแล้วเอาแล้ว เอานอนนอนนอน เอาแล้ว
อย่าไปถ่ายคลิปแป๊บ
เอาแล้วเอาแล้วลงน้ำนะครับแต่เช้ายุบครับยุบ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ยุบครับยุบยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุบครับยุบ
เดี๋ยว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 
ยุบยุบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่เช้า ติด ไปแล้วโอ่
สดชื น้
ยแต่เช้าครับ
สดชื่น
ทำแพ้นะ
สดชื่นสดชื่น
ดำน้ำไปนะบุ้ม
ช้างหาย
ตูดโพไอ้หงตูดโพ หงตูดโพ
จะเอ๋
หงตูดโพ นั่นนี่มาหงตูดโพเดี๋ยว มา มา เปียกเปียก เปียกเนี่ย
นอนไม่เลย
เปียกไหมเนี่ย เปียกเลิก เปียกไหมเนี่ย แต่เช้า เมื่อคืนหายทั้งคืน โหแต่เช้า เดินตามน้องมา
เล่นก่อนนะเล่นก่อนนะไปเยี่ยม
เดินตามน้อง น้องไปตัดยางกลับมาเจอ หาเมื่อคืนไม่เห็นเช้ามาโผล่แต่เช้า
ถ่ายได้
หายเลย
ไม่เป็นไรหรอก
เอาไปเล่นไปนะ ไหนมานี่นะ มา มาเร็วๆ มา มา มามามา มา เดี๋ยว ไม่ต้องเปียกนะ มาดีๆมาดีๆมา มา มา มาไม่เอาเปียกเล่นอะไรอย่างเงี้ย มา นอน นอนเลยนอนเลยนอน นอน นอนลงวาย ตาย หมดกัน
แก้ผ้าเล่น
หาย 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 น้ำสระบ้านป้าครับบ้านป้าก็ให้เล่นครับ ให้เล่นหน่อย หายครับ แกล้งก็ไปทั่ว ทีนี้ก็ปล่อยให้หงเล่นน้ำก่อนนะครับ